ก็ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับผมชวนัย อคพัฒนกุลผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ แปดสิบหก ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยอีกนิดเดียวก็จะเป็นเส้นตรงอยู่แล้วนะครับ คือยัง sideway ต่อเนื่องมานะครับ โดยขยับมาแกว่งอยู่ในกรอบ หนึ่งแปดสองแปด ถึง หนึ่งแปดสามแปด แทนนะ คืออันนี้เนี่ยบางคนก็บอกว่าเล่นยาก บางคนก็บอกว่าเล่นง่าย อันนี้แล้วแต่สไตล์การลงทุนหรือเก็งกำไรของแต่ละคนเลยนะครับ แต่ก็อยากจะขอย้ำควรมี stop order ทุกครั้งนะครับ เพราะ sideway ยาวนานเป็นอาทิตย์แบบนี้เนี่ย ถ้า break out ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งเนี่ยมันต้องมีแท่งตกใจแน่ๆครับสำหรับประเด็นข่าวในวันนี้ก็ยังมีทั้งบวกทั้งลบเช่นเคยนะครับ คืออย่างเมื่อคืนนี้เนี่ยมีข่าวบวกมาว่าคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยเขายังคาดหวังว่าจะเกิดเงินเฟ้อ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเงินเฟ้อเนี่ยก็ต้องเป็นผลบวกกับทองคำใช่ไหมครับ ประกอบกับทางฝั่งยุโรปเนี่ยก็กำลังประชุมกันว่าอาจจะมีล็อกดาวน์อีกรอบ ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยเขาย้ายเงินมาซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยกันมากขึ้น แต่มันก็ทำให้ดอลลาร์แข็งขึ้นด้วยครับ และแน่นอนครับเมื่อค่าเงินดอลลาร์แข็งขึ้นมันก็จะกดดันราคาทองไม่ให้ขึ้นไปแรงๆได้ ผลสรุปก็เลยกลายเป็นติดแงกอยู่ที่เก่าแถวๆนี้แหละครับสำหรับในวันนี้นะครับ Aurora เราให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า แนวต้านที่ หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ Stop Loss เมื่อหลุด หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า ครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบโมงเช้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้า รับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ